สอนท่าป้องกันตัวกับครูชิโนะค่ะ วันนี้เป็นท่าอะไรมาดูกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ จันชื่อชิโนะค่ะ
ค่ะ wanwan นะคะ วันนี้วานกับครูชิโนะนะคะ จะมาสอนท่าป้องกันตัวนะคะ เมื่อเราโดนผู้ร้ายนะคะผลักล้มลงนอน และผู้ร้ายพุ่งเข้ามาหาเรานะคะ มาบีบคอเรานะคะ เราจะแก้สถานการณ์ยังไง วันนี้มาดูกันค่ะท่าในวันนี้นะคะจะเป็นท่าที่เราโดนผู้ร้ายผลักลงนอนนะคะ จากนั้นผู้ร้ายจะพุ่งเข้ามาหาเราลักษณะนี้ โดยที่ท่านี้ขาเราอยู่ด้านนอกนะคะ ฉะนั้นเมื่อผู้ร้ายพุ่งเข้ามาหาเรามาบีบคอเรา หรืออะไรก็ตามนะคะ ตอนนี้ขาเราตรงนี้มันสามารถหนีบ control ผู้ร้ายได้นะคะ ถ้าเขาบีบคอเราแน่นๆ เราพยายามเอามือสอดเข้ากลาง แดะสะโพกเคลียร์เห็นไหมแขนเขาจะหลุดอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ <laughs> เดจบุ
大丈夫。
เราก็จะเคลียร์แขนเขาออกนะคะ จากนั้นนะคะเราจะเอามือเราเนี่ย สอดเข้าไปที่คอเสื้อเขานะคะ จับด้านในคอเสื้อเขา อีกข้างหนึ่งก็สอดสลับกันนะคะเราจะสอดลักษณะนี้ นะคะ แล้วก็ ดึง แขนเนี่ยเข้าหากันเป็นตัวแบบเหมือนเราล็อกคอเขาและกดเขาเข้ามาอย่างนี้หาเรา ถ้าเขาหายใจแบบเขาจะแถบนะคะโอเคค่ะคุณชิโนะ นี่ก็คือ ท่าแรกนะคะ สังเกตนะว่าจะสอดมือเข้าไปลักษณะนี้หงายมือ อีกมือหนึ่งก็หงายนะคะกำคอเสื้อเขานะคะ สอดให้ลึกที่สุดนะคะ ตอนนี้คุณชิโนะใส่เป็นเสื้อยืดเราก็สอดเป็นเสื้อยืดได้เหมือนกันนะคะ คือบางคนคิดว่าเอ้ยต้องเป็นแบบเสื้อยูโดหรือเปล่าเสื้อยืดเสือไม่เป็นไรได้หมดนะคะ เสื้อยืดก็ได้เหมือนกันนะคะ เรากำแน่นๆกำลึกเข้าไปในคอเขาเลยสองข้าง จากนั้นบีบแขนตัวเองเข้ามาและดึงเขาเข้ามาหาเรานะคะ ผู้ร้ายจะหายใจไม่ออกนะคะ แล้วก็เราก็รอจนกว่าเขาสลบ หรือว่าเขาอาจจะปล่อยเราเราก็วิ่งหนีได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้มาดูสถานการณ์ต่อไปนะคะ เป็นท่าเดิมนะคะ ผู้ร้ายนะคะ เขาเข้ามาบีบคอเราเหมือนเดิมเราล็อกเขาไว้แล้วแหละนะคุณค่ะ อย่างนี้นะคะ เราล็อกเขาไว้แล้วนะคะหนีบเขาไว้แล้วเราปัดแขนเขาออกแล้ว ลานสอดมือไปแล้วหนึ่งข้าง อีกข้างหนึ่งจะไปเขาจับเขาบล็อกหัวไหล่มันไว้อย่างนี้มันไปไม่ได้นะคะมันไม่สามารถเอามือขึ้นมาอย่างนี้ได้นะคะ มันก็เลยจะอ้อมมือมาอย่างนี้แทน แล้วกำคอเสื้อ นะคะเดี๋ยวมาทำฝั่งนี้ให้ดูนะคะ สมมุติว่ามันฝั่งนี้มันเข้าคอเสื้อแล้วคุณชิโนะนี่นะคะมันเข้าไม่ได้ ทีนี้มันไม่ได้สอดมือเพราะมือเข้าไม่ได้ มันจะเอามืออย่างเงี้ยกำคอเสื้อเขาเลยเข้าที่กำได้นะคะ เนี่ยไม่ต้องสอดแล้วแต่เรากำได้เลยกำคอเสื้อแน่นๆเลยจากนั้นเราบีบเข้ามา นั่นแหละค่ะเขาจะหายใจไม่ออกนะคะก็ ได้เหมือนกันนะคะเราไม่จำเป็นต้องเสียบมือเข้าไปสองข้างบางคนบอกว่าเสียบมือเข้าบางทีมันลำบากเนาะมันจะชนเนื้อเขาชนตัวเขามันก็เข้าลำบากถ้าเราเข้าได้มือนึงอีกมือนึงเรากำอย่างนี้แล้วบี้เข้ามาเลยนะคะมันก็จะเป็นการล็อกคอเขาเหมือนกันสังเกตนะมือนี้หงายมือนี้โดนบล็อกหัวไหล่ไว้อ้อมมือมาให้ได้กำอย่างนี้ให้ได้นะคะกำปึกแล้วก็ดึงเข้ามานะคะก็เป็นการล็อกเหมือนกันนะคะทีนี้เราจะไปดู2ท่าแรกนะคะกันที่มุมด้านหน้านะคะจะได้เห็นชัดๆนะคะโอเคคุชิโนะนะคะอยู่ตรงนี้นะคะ โอเคอ่ะวานอยู่ตรงนี้เนาะคุชิโนะเข้ามาตรงกลางวานนะคะอย่างนี้นะคะคุชิโนะเข้ามาบีบคอวานนะคะวานล็อกขาคุชิโนะไว้นะคะทีนี้มันก็จะเคลียร์แขนคุชิโนะออกเห็นไหมสอดมือไปที่คอคุชิโนะอย่างนี้หนึ่งข้าง อันนี้อีกหนึ่งข้างนะคะแล้วก็บีบเข้ามากดเข้ามาหาเรานะคะอันนี้นะคะท่าที่สองก็คือมันสอดมือเข้าไปทีนี้คุชิโนะบล็อกหัวไหล่วันไว้วันเอามือนี้ขึ้นไม่ได้นะคะวันก็เลยพยายามตวัดอ้อมมา ทีนี้คอเสื้อวันจับอย่างนี้แทนลักษณะนี้นะคะกำแน่นๆเลยแล้วบี้เข้ามา เขาก็จะหายใจไม่ออก นะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ นะคะท่าแรกท่าสองก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทีนี้ดูท่าที่3กันนะคะท่าที่3นะคะก็คือโอเคคูชิโนะเข้ามาเหมือนเดิมนะคะบีบคอวานวันล็อกคูชิโนะไว้แล้วนะคะวันปัดแขนเขาออกวันสอดมือนี้เข้าแล้วทีนี้มือนี้ปรากฏว่าเขาไม่ล็อกหัวไหล่เขาล็อกช่วงนี้เนี่ยวันขยับแขนไม่ได้เพราะโดนเขาดันช่วงนี้ไว้จับได้แค่ข้างเดียววันก็เลยจะเปลี่ยนเป็น armbar วันจะเอาขาถีบอย่างนี้นะคะถีบตัวมันบิดออกไปนะคะจากนั้นมือข้างนี้มันจะช่วยจับมือเขาปัดมา ลักษณะนี้ผลักหน้าเขาออกขานี้มันอยู่ตรงหลังเขาอยู่แล้วเราตวัดขานี้ขึ้นมานะคะนิ้วก้อยเขากดลงมาหาตัวเรานะคะจากนั้นแดะสะโพกขึ้น อย่างนี้นะคะโอเคค่ะก็จะเป็นท่าล็อก armbar นะคะล็อกแบบว่าเขาไม่ได้ลงนอนเขาก็จะอยู่ท่านี้โดนล็อกท่านี้นะคะเดี๋ยวเราดูอีกมุมหนึ่งกันนะคะ ล็อกไว้นะคะเคลียร์แขนปึ้งจับคอจะล็อกคอแล้วโดนล็อกแขนไว้โอเคคุณล็อกแขนไว้ขยับไม่ได้นะคะขยับไม่ได้เปลี่ยนเลยเบี่ยงเป็น armbar แทนอันนี้จับปัดมาผลักหน้าเขาออกขึ้นนะคะจากนั้นนะคะจับ แดะ armbar ขึ้น โอเคค่ะ นะคะ อันนี้ก็จะต่อเป็นท่าที่3ก็คือเป็น armbar นะคะ แล้วทีนี้ท่าต่อไปก็คือ เขาดึงมือออกจากเรานะคะทีนี้เขาจะดึงมือออกนะคะคุชิโนะนี้นะคะ ท่าต่อไปนะคะคือ วันจะ armbar เขาแหละสมมติวันเคลียร์แล้วเข้า step เดิมท่าที่หนึ่งว่าจะทำเขาดันจับแขนเราไว้ทำไม่ได้นะคะเราก็จะเปลี่ยนเป็น armbar เราจับนี้แล้วจะ armbar แล้วแต่เขาดันแขน take out ก็เลยเอาแขนออก armbar ไม่ได้ไม่มีแขนทำยังไงรีบตวัดขาข้างนี้เข้ามาเลยอ้อมหัวเขาอย่างนี้นะคะแขนข้างนี้เขาค้ำอยู่จับปัดเอียงมานะคะขาดึงเข้ามาล็อกอย่างนี้นะคะเป็น triangle choke นะคะทีนี้กดคอเขาลงมาแล้วแดะสะโพกขึ้นโอเคค่ะนั่นแหละค่ะ นะคะทีนี้ triangle choke นะคะข้อควรระวังคือถ้าก้นของเราอยู่ใกล้ตัวเขามากเกินไปมันจะทำไม่ติดนะคะเราอาจจะใช้วิธีการขยับตัวขึ้นหน้านิดนึงนะคะคือคอเขาเนี่ยต้องอยู่ตรงช่วงสะโพกเราพอดีไม่ใช่ก้นเราลึกเข้าไปแล้วคอเขาอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยมันก็จะติดยากหน่อยนึงนะคะฉะนั้นเราก็พยายามขยับตัวออกแล้วเราก็ใช้วิธีการใครขาสั้นเหมือนว่ามันจะขาสั้นเนาะคือบางคนขายาวเขาสามารถขึ้นอย่างนี้ได้เลยแต่ว่าขาสั้นแล้วครูชิโนะตัวใหญ่ฉะนั้นถ้ามันไม่ใช้มือช่วย มันจะไม่สามารถดึงขาตัวเองอ้อมคอครูชิโนะได้นะคะแล้วมันก็เกี่ยวอย่างนี้ ทีนี้มันก็ใช้มือมันเนี่ยช่วยดันด้วย แต่อย่าลืมอีกข้อนึงคือเราปัดแขนเขาอ้อมมาด้วย เขาจะอยู่ลักษณะนี้เหมือนโดนแขนรัดคอไว้อย่างนี้แล้วโดนขาเราล็อกไว้นะคะทีนี้ไปดูมุมหน้ากันนะคะอย่างนี้นะคะวันล็อกเขาไว้แล้วนะคะวันเคลียร์แขนจะเข้าท่าหนึ่งเขาดันจับแขนมันไว้วันเลยจะเข้าท่าสองนะคะวันจะเข้าท่าสองแต่เขาดันดึงแขนออกเอานะคะเอาเข้าไม่ได้นะที่ทำไงวันรีบตวัดมาวันจับเนี่ยเห็นไหมมันเอามือจับขาตัวเองไว้นะคะมือข้างนี้ปัดออกนะคะอย่างนี้ทีนี้สำคัญมากเลยคือสมมติว่าเขาไม่เอามือมาให้เรา ทำไงรู้ไหมตีศอกใส่หัวเขาป้างครูชิโนะจะเอามือบังอย่างนี้ไว้บังหัวตัวเองไว้จากนั้นเราก็ปัดมือเขาออกได้เลยเห็นไหมแล้วเราจับอย่างนี้เข้ามาเตะขาขึ้นล็อกไว้นะคะทีนี้จับคอเขาไว้แดะสะโพกขึ้น ปึ้งโอเคขอบคุณค่ะ ขอโทษค่ะ ค่ะก็ จะเป็นท่าประมาณนี้นะคะ ค่ะท่าในวันนี้ที่ทำกับครูชิโนะนะคะก็จะแบบว่า แสดงให้เห็นเลยว่าเนี่ยคนตัวใหญ่กว่าแล้วคนตัวเล็กเนี่ยโดนทำร้ายเราจะสู้คนตัวใหญ่ได้ไหมนะคะอย่างวานอย่างที่บอกพวกท่าจริงๆพวกท่าแบบว่า triangle อะไรพวกนี้วานเป็นคนขาสั้นเนาะบางทีการล็อกคนตัวใหญ่ก็จะลำบากฉะนั้นเราต้องใช้มือเข้าช่วยไม่ใช่จะเอาแต่ขาไปหนีบอย่างเดียวนะคะวานยังใช้มือเนี่ยดึงขาตัวเองเข้ามาแน่นๆนะคะเพื่อที่จะรัดคอเขาให้ได้นะคะแล้วเอาขาเราเข้าช่วยนะคะทีนี้ท่าอย่างที่วันนี้สอนไปนะคะมันจะมีทั้งหมด4ท่าเนาะอย่างท่าแรกดึงคอเสื้อ ดึงแบบประสานมืออย่างนี้ท่า2ดึงได้แล้วแต่อีกข้างหนึ่งโดนบล็อกก็เลยอ้อมมาจับอย่างนี้แทนนะคะท่า3ดึงไม่ได้เลยเขากดแขนเราไว้ด้วยเขารู้เราจะดึงคอเสื้อเขากดแขนเราไว้แล้วก็เปลี่ยนเป็น armbar พอ armbar จะ armbar แล้วดึงแขนเราออกอีก armbar ไม่ได้ละก็ triangle choke นะคะทีนี้ทุกท่ามันก็คือมันจะเปลี่ยนตามสถานการณ์เห็นไหมฉะนั้นการฝึกการป้องกันตัวมันจะไม่ใช่ฝึกแค่ท่าเดียวแล้วหยุดนะคะเราก็ต้องมีการฝึกหลายๆท่า คละๆกันไปเพื่อที่เวลาสถานการณ์เปลี่ยนเราจะได้เปลี่ยนท่าป้องกันตัวตามสถานการณ์ได้นะคะและนี่ก็คือท่าในวันนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครมีคำถามสงสัยอะไรนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาถามมาได้ตลอดเวลานะคะถ้าใครชอบคลิปของวาก็ฝากกดไลค์นะคะกดไลค์นะคะเป็นกำลังใจให้วานะคะกด subscribe ไว้ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปในคราวหน้าค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะคุณชิโนะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ
ฝากติดตามผลงานของ Wanwan Studio และ Believe Martial Arts Academy ผ่านช่องทาง Facebook หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ